สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา เขียนเส้นตัดขอบรางระนาดกันนะครับ จากที่เราเมจิกเขียนเส้นไว้แล้วนะครับเราก็จะเอากระดาษกาวมาตีกรอบเส้นเมจิกที่เราเขียนไว้นะครับ นี่ครับเราก็จะติดกรอบด้านนอกของเส้นเมจิกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาติด กรอบด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะติดกรอบเส้นในของเมจิกอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาติด กรอบด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตีขอบด้านข้าง ต่อไปเราก็จะมาทำ ติดที่หัวโขนด้านในนะครับ จะติดกระดาษกาวแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะติดทั้งด้านในและด้านนอกเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะมากรีดกระดาษกาวที่เป็นส่วนเกินออกนะครับ ครับเราก็กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ จะใช้เมจิก ล่างเส้น เหมือนขอบ ด้านข้างเหมือนกันนะครับ ครับพอเขียนเส้นเสร็จเราก็จะใช้มีดกรีด ตามเส้นนะครับ กรีด ทั้งเส้น ขอบนอกและขอบในเพื่อที่จะให้เป็นร่องเพื่อที่เราจะได้ทาสี ไปในกรอบนะครับ
ที่ นี้ มีสังฆาโภคที่ดีนะครับ ที่เป็นภาคเราในชุมชนนะครับ ที่สองครับปี 4 5 9 ในวัน
ครับพอเรากรีดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแกะออกนะครับ นี่ครับพอเรากรีดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาสีทองมาทากันเลยนะครับเราก็จะทาไป ในร่องเส้นที่เรากรีดไว้นะครับ นี่ครับ ทาหัวโขนแล้วก็มาทา ขอบเส้นด้านข้างนะครับ นี่ครับแล้วก็มาทา หัวโขนด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็ทา ขอบหัวโขนด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัดขอบฐานของรางด้วยนะครับ สีนี้เราก็จะทากัน2รอบนะครับ ตอนนี้เราก็ จากที่ทารอบแรกไปทั่วทุกด้านแล้วเราก็จะมาทารอบ2ทับ อีกทีนะครับ เพื่อให้ ปิด ให้เรียบเนียนสวยนะครับ พอเราทาเสร็จ2รอบเราก็จะทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วเราก็จะมาแกะกระดาษกาวออกให้หมดเลยนะครับ แล้วนี่หลังจากที่เราแกะกระดาษกาวออกหมดเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการวาดเส้นทาขอบรางระนาดแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ